รอว่า แน่เลย ทัฟฟาก้ารอ และก็ได้มาแล้วครับผมนี่ ทุกคนคิดว่าพี่แมนจะได้ตัวอะไร นี่น้องจะมีทั้งหมด 12 ตัวนะครับ นี่กลุ่มหมวกฟาง 10 ตัว แล้วก็มีทาฟาก้ารอนะครับ แล้วก็มีซาโบเพิ่มมา มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร ฟังจากเสียงแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นโรบินแน่เลยอะหรือไม่ก็นามิ มาดูกัน อันนี้พี่แมนจัดมาแค่1กล่องนะครับ มาเปิดกันเลย เอาละนะ ทุกคนทายมานะ ว่าพี่แมนจะได้ตัวอะไร ถ้าที่อยากได้นะ อยากได้โซโลไม่ก็ลูฟี่อ่ะ ชึบ ยังไม่ดูการ์ดยังไม่ดูการ์ด ยังไม่ดูการ์ดยังไม่เห็นนะ มีฐานทองมาแล้วว่ะ นี่มีฐานทอง ฐานทองคือตัวไหนวะเนี่ย อ๋อ มันมีฐานทองทุกตัวเลยทุกคน คำแล้ว รอว่า แน่เลย ทัฟฟาก้ารอ <laughs> ไอ้เจ้าเฟงกี้ว่ะ โอ้ ได้เฟงกี้นะครับ ดู โอ้โห เดี๋ยวค่อยตามหาอีก11ตัวครับผม เจอกันคลิปหน้า